เฮ้ยชิบหาย
เกมแรกเฮียมันบ่ออกแต่ว่ามันคือขาดเสียดายลูก เกมนี้เล่นได้อยู่
บอก เล่นบ่ได้หรอก เสียผมเนี่ย
มันฝาดใส่ได้เสมอ
บ่ได้ไกลแล้ว บ่ได้คือลูกฟังนะครับ ผมเป็นตะกอเขียวเห็นบ่ เอาง่ายๆบ่ต้องไปผ่าหรอกฟังนั่นโยงหลังบ่อยๆลากปากกระเบิดให้เพราะว่ามันบ่มีหลังเถามันเมื่อย
อืม
อ๋อบักโจ เอ้ย ครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับตอนนี้เราอยู่ที่สแกงามสามห้านะครับกับเทพโยคัมภีร์ตะกร้อ นะครับทางเพจนะครับทักทายแฟนเพจนะครับ ตอนนี้ครับมาดูนะครับวันนี้กระติ๊บนะครับกับโจห้าววันนี้เดินสายมาเจ้าบ้านนะครับก็จะสมุยกับผลไม้เนี่ยฮะ แลกข้ามฟรีนะครับระหว่างกระติ๊บกับผลไม้นะครับเซตแรกกระติ๊บพ่ายแพ้ไปนะครับขอแก้มือ นะครับ แลกข้ามฟรีเลยนะครับลูกเสิร์ฟดูครับ อ่าไม่รู้ยังไงฮะนะครับ ก็ครับ ตอนนี้ตีเสมอแล้วครับสี่เท่าครับ ยกขึ้นมา ว่านี้ครับยังอยู่ ไม่ข้ามนะครับ ตะกร้อเสร็จแล้ว กระติบนี้ต้องต้องลากเองนะครับนะครับใช้กำลังเยอะนะครับข้ามเขียวนี้ ยืนสองนี่ก็เหนื่อยนะครับบอกก่อนนะ โอ้ลูกนี้ออกครับนะครับ สนามตัวนี้ครับอยู่ที่สแกงามสามห้านะครับ วันหยุดวันเสาร์นะ ตอนนี้เจ้าบ้านขึ้นนำนะครับสี่ต่อห้าครับ ยกขึ้นมาหัวเน็ตนะครับนี่ครับ วันนี้เงินรางวัลนะครับเป็นหมื่นนะครับนอกในฮะกระติบนี้สายดุ บูอยู่แล้วนะครับ แพ้ชนะก็ต้องแก้นะครับ สไตล์สายเดิมพันนะครับ ครับ ห้าต่อสี่ครับ เอาจังหวะนี้นะครับ สี่ต่อห้าครับ นี้กลับมาเป็นฝ่ายตามนะครับฝั่งผู้มาเยือนนะครับกระติ๊บกับโจห้าวเพชรเกษมนะครับ ทักทายบัณฑิตเขียวนะครับนะครับบอกว่า ชอบเทพโยนนะครับขอบคุณฝากกดแชร์ด้วยนะครับสำหรับแฟนเพจนะครับ แล้วก็ทักทาย เอฟ ซี ที่ติดตามทางช่อง คัมภีร์ตะกร้อ Channel นะครับทาง YouTube ด้วยนะครับนี่ครับจังหวะนี้ครับ เสียแล้วนี้ฝั่งนี้แพ้ขาดลอยนะสไตล์กระติ๊บต้องแก้อยู่แล้วนะครับ นะครับ ห้าต่อสี่ครับ โอ้เจ้าโจครับ อ่านี่ครับ โดนเกี่ยวอีกแล้วครับ ยกขึ้นมานี่ครับ หกต่อสี่ครับเหนื่อยแล้วครับตอนนี้ครับ กำลัง สี่ต่อหกครับ ฝั่งนู้นมีตัวชงนะครับสมุยสมุย เต้ยเบาหวานเดินผ่านสนามอีกแล้ว กดแชร์ด้วยนะครับสี่สิบกว่า user นะครับ ออก เอาไหมครับสกอร์ครับห้าต่อสี่ หกต่อสี่ครับ เอาโจห้าวเอา ยังไงอะ สี่ต่อหกครับ เริ่มดูเดือดแล้วนะครับตอนนี้สี่ต่อหกครับ เปิดทีเดียวครับ ยกขึ้นมา ไม่ข้ามนะ ห้าต่อหกนึกนึกว่าจะปาด นะครับ ห้าต่อหกครับ ยกขึ้นมา นี่ครับลูกหน้าเน็ต กำลัง ดูเดือดนะครับฝั่งนี้แพ้มาแล้วเซตแรกนะครับเซตนี้ต้องชนะเท่านั้นไม่งั้นนะครับ เป็นหมื่นนะครับจับเยอะนะครับกระติบครับ เป็นจังหวะนี้ครับโจ โจยังไงครับ นะครับ เต้ยเต้ย ตีเสมอครับ หกต่อหกครับ เออ ปกติเนี่ยเพื่อนเพื่อนดีป่ะ
บักเติ้งนี่
อ่ะ
บ่เล่นตะกร้อบ่เป็น
ครับ
เด็กแค่สั้นไป
เดินไปบอกอันนี้หน่อยว่าฝั่งลูกอะ ลูกลูกหลานกระติบให้มันลากขาคนให้มันเหนื่อยอยากถ้าคิดไม่ออกโยงหลังแล้วว่าจะโยง
เดี๋ยว
บอกหมุย ดิกโอ้ยซุปเปอร์เต้ยอ่ะแบ่งแบ่งแบ่งเต้ยเต้ย สูสีนะ เล่นฝั่งนี้ ห้าร้อยเนี่ย
พี่เล่นฝั่งไหนเพิ่มอีกไหม เพิ่มอีกไหม
ห้าต่อหก โอ้โหนึกว่าจะวิ่งนะฮะ เอา ยังไงครับลูกนี้นี่ครับ ได้แต้มนะครับ เจ็ดต่อห้าครับ ต้องใช้กำลังเยอะนะครับใช่ครับเพราะว่ากระติบหลักๆคือข้ามเขียวอยู่แล้วนะครับ ต้องกำลังดีจริงๆครับเพราะว่าเทพนี้เป็นคนข้ามเขียวนะครับรู้เลยว่าเหนื่อยฮะ ฝั่งนู้นมีตัวชงถึงตัวทำอาจจะพื้นไม่ดีก็จริงนะครับแต่ฝั่งนี้มีจัวบอร์ดอยู่นะครับ นะครับ จังหวะหยอดนะครับ สกอร์ตอนนี้ห้าต่อเจ็ดนะครับ หกต่อเจ็ดครับโทษทีครับ หกต่อเจ็ด จังหวะนี้ยกขึ้นมา โอ้ยืนเตะนะครับ นะครับ เหนื่อย เริ่มเครียดแล้วนะครับ นะครับนี่ครับ ไม่ได้เสียนะครับเป็นหมื่นนะครับ เซตละฝั่งละสี่พันขานอกนะครับเซตแรกแพ้ไปแล้วครับ โจร้อย ครับจังหวะนี้ฮะ โอ้เกี่ยวไม่ได้ครับนะครับ เกี่ยวไม่ได้ครับจังหวะนี้ฮะ หกต่อเจ็ดครับ จังหวะนี้ครับ นี่ครับ โอ้ สมุยนะครับอดีตลีกกาฬสินธุ์นะครับสมุยฮะอันนี้คือข้อมูลนะครับ นะครับจังหวะนี้ฮะ หกต่อเจ็ดนะครับ ยกขึ้นมาครับ จังหวะนี้ครับโจเอา นะครับยังอยู่ครับยกขึ้นมา นี่ครับ โอ้ เข้ามาเจ็บเจ็บ จังหวะเสิร์ฟดูครับจังหวะเสิร์ฟ โอ้ จังหวะนี้ไม่ได้ครับ ตอนนี้ครับสมุยไม่กล้าเสิร์ฟนะครับเพราะว่าลูกเสิร์ฟเป็นรองผลไม้ครับ <laughs> จังหวะนี้ครับนี่ครับ มาได้เฉยเลยครับ เซตแรกนะครับเจ้าบ้านชนะไปครับ ขาดลอยนะ เซนิกติฟก็ต้องแก้นะครับขาดใจนะเพราะว่าแพ้ขาด อยู่ที่โจล่ะโจแต่ลูกเสิร์ฟเซตแรกเยอะเลยครับเล่นไม่ได้เลย ฮะ ไม่ได้ครับ หกต่อเจ็ดครับ ครับยกขึ้นมาครับจังหวะนี้ถีบอีกแล้วครับล้นครับ ได้แต้มนะครับเจ็ดเท่าครับ ฝั่งนั้นเริ่มนะครับตันลูกเสิร์ฟนะ ครับ โยกขึ้นมา โดนอีกแล้วครับ นี่ครับเจ็ดเท่าครับ ว่านี่ครับไม่ออกนะครับตรงนี้ครับ นะครับ โอ้โห ห้าสิบห้าสิบนะจะไปปล่อยสี่สิบห้าไม่ได้นะ เจ็ดต่อเจ็ดครับ นะครับยกขึ้นมาจังหวะนี้ครับเอ้ยเอา นึกว่าจะปาด ซุปเปอร์โจครับนี่ครับ ลายลายข้างหลังนี่ไม่ใช่อะไรนะครับ ขี้เกียมครับขี้เกียม โอ้ ตัวนี้สูสีครับ เจ็ดต่อเจ็ดครับ ไม่ข้ามนะเริ่มนะครับ ต้องลากเองเสิร์ฟเองนะครับฝั่งนี้ครับ แกเสิร์ฟชอบพลิกนะครับเอา โห ตรงนี้ถือว่าลูกปาดสวยงามครับ เจ็ดเจ็ดต่อเจ็ดครับ
พี่ผมมาเจอแน่พี่ว่าผมมาเนี่ยเจอแน่
ยกขึ้นมาลูกนี้หยอดโอ้ว่านี่ แปดต่อเจ็ดครับนะครับ ได้แต้มครับ แปดต่อเจ็ด
เฮ้ยเยอะมากนี่ผมขอนี่ผมแยกเติมแรกแล้วแรกหาไม่เหลือนี่ นี่ขอได้เหลือเดี๋ยวแรกหาไม่เหลือ
ดูย้ายฝั่งนะ เปลี่ยนคนละครึ่งนะครับบึงมาดูหน้าตาเจ้าบ้านนะครับเริ่มจะเงียบเหงาแล้วนะครับ สมมติกล้ากล้าเสิร์ฟแน่หรือเปล่า โอ้เขียวยุ่งหลังบ่อยๆ ครับ เขาบอกว่าเห็นหน้าเจ้าบ้านหน่อยหน้าตาเป็นยังไง นี่ไงพ่อค้าครับ แปดต่อเจ็ดครับ ยกคือมาครับจังหวะนี้ครับ นี่ครับ
ช้าๆจิ๊บ
โดน ได้แต้มนะครับเก้าต่อเจ็ดนะครับ
ไม่ข้ามเลยตะก่อนอ่ะ
ฝั่งนี้ตันลูกเสิร์ฟนะฮะ ไม่กล้าเสิร์ฟเลย พ่อค้ากับพ่อค้ากับเออสมุยจักไฟจีเสิร์ฟตัวนี้ย่านกัน ไม่มีผู้พูด
เปิดเองทำเองเนี่ย
ไม่มี
กินแล้วลูกดิ เฮ้ย งาคนทำไมยังอยากจะเสิร์ฟ ยังอยากจะเสิร์ฟ
ง่ายไปครับอันนี้ เอา เอาโจร้อยล้าน อ่าลูกนี้ครับ
ให้เปิดเองเลย เฮ้ยไปป้าละบุญ
สวยงามครับ ฟาวครับตรงนี้ฮะ
สามรองสามรอง
ครับตัวนี้สกอร์ครับ
สามรอง
สิบต่อเจ็ดครับ
ห้ารองห้ารอง
อ่านไปหนึ่งร้อย โอเค
สองร้อย
โอเค
โอเค เออสองร้อยนะ อะไรนะ เท่าไหร่นะเนี่ย เจ็ดรองร้อยเดียวเจ็ดรองเอาหกรองร้อยหนึ่งหกนะหกนะ หกรองสองเร็วเร็ว ไปแล้วไปแล้วไม่ไม่มีหกแล้ว
นี่นะครับกระแตร้ายมากครับออกตัวห้าห้าหนึ่งสองร้อยครับอันตรายมาก ตอนนี้กระติบเล่นโล่งแล้วครับ
อะไร
สบายครับนะฮะ โล่งนะฮะ
เท่าไหร่แล้วเนี่ย
เม็ดแต้ม
เรียบไป
แต้มเดียวสิบเอ็ดเจ็ด
เจ็ดเจ็ดเอาป้าแปดอีกร้อยหนึ่งเร็วเร็วแปด
เหลือแต้มเดียวเกมครับ ไปแล้วนะครับลากเองนะครับไงครับ
เกมเลย
เอาห่างเน็ต โอ้นะครับจังหวะนี้ฮะ
เอาหกอีกร้อยหนึ่งเร็วหก
ครับ ฝั่งนั้นขึ้นแท่นเรียบร้อยแล้วครับ
ไอ้เสือทั้งนั้นละอย่างเรา
เจ็ดต่อหนึ่งครับ กระติบลากขึ้นมาจังหวะนี้ครับนี่ครับ
แปดรองร้อยเดียว
ป้ากระแตคือโหดใช่ปะ
เดี๋ยวแปดรองร้อยเดียว
จับขานอกเหมือนโจรโซมาเลียเลย
แปดนะ หกกับแปดนะ
หนึ่งต่อเจ็ดครับ สิบเอ็ดเจ็ดครับแต้มเดียว เอา เจ็ดต่อสิบเอ็ดครับ ฝั่งนี้ต้องเสิร์ฟห้าเม็ดลวดครับ ยกขึ้นมาหยอดหรือเปล่าครับโอ้โห แปดแล้วนะครับ อันตรายนะนะครับ จากขานอกนี้เดือดนะครับห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่ง แปดต่อสิบเอ็ดครับ เดี๋ยวขึ้นมาจังหวะนี้นี่ครับ เหลือแต้มเดียวครับ ต่อเขาต่อจริงครับนะครับต่อจริงครับ ตรงนี้ต้องชนะนะครับออกตัวก็ไม่พ้นนะครับเพราะว่าราคาโอ้โหเกมครับ พลิกเน็ตครับเทพโยเสียแปดร้อยครับแค่นั้นแหละ
ไม่ได้เตะไม่ได้
ชนะเรียบร้อยครับนี่ครับ
บอสองสองข่อยกับโจ้
อันตราย
ข่อยกับโจ้ห้าวดีเว้ย เออบ่เตะกันเนี่ยข่อยอันเดียวไม่เจ้าได้กินบ่นี่
จบเกมครับ